สวัสดีครับมิสเตอร์เอภาพยนตร์ครับวันนี้มีงานด่วนครับพร้อมออกงานครับ อยู่ไม่ไกลจากสำนักงานเท่าไหร่ครับประมาณ2 กิโลครับ จากสำนักงานตอนนี้ก็ กำลังเก็บของครับ เช็คของขึ้นรถครับ ก็จะเหลืออุปกรณ์บางส่วนที่เราเอาลงรถครับอย่างเช่นพวก เครื่องฉายเครื่องเล่นอะไรพวกนี้ครับเอาลงรถก่อนของแพงเอาลงรถครับ ที่เหลือก็ติดอยู่ที่รถหมดเลย เดี๋ยวเช็คอุปกรณ์แล้วก็เดี๋ยวออกเดินทางครับรอคนงานมา คนงานก็กำลังเดินทางครับเดี๋ยวกำลังจะมาถึง เจอกันที่หน้างานครับ เดี๋ยวนี้ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งครับ กะว่าจะออกประมาณบ่ายโมง เจอกันที่หน้างานครับขับรถไม่ไกลครับวันนี้ขับรถ10 นาทีก็น่าจะถึง ครับผม ถึงหน้างานแล้วครับวันนี้ ครับพนักงานของเราก็ กำลังลงของกันตอนนี้ก็บ่าย 2 โมงกว่าๆครับ คาดว่าวันนี้จะได้เล่นน้ำฝนครับ เมฆก้อนเบ้อเร่อเลย ครับ อันนี้ก็ลงกำลังแกะโครงกัน นี่มากัน4 คนครับ อันที่ก็อยู่ในสวนตรงข้ามบ้านเจ้าภาพครับ บ้านเจ้าภาพอยู่ตรงนี้ครับ นะครับ แดดร้อนมากครับ คาดว่าตกแน่นอนวันนี้ตกแน่นอน ไม่รู้ว่าฝนจะมากี่โมงแต่ยังไงก็ตกแน่นอน นะครับ เตรียมของกันนี่ ก่อโครงครับ เมฆก้อนเบ้อเร่อเลยครับ คาดว่าจะไม่รอดครับคืนนี้ สำหรับวันนี้ลงจอ8 เมตรครับ8 เมตร กลัวพายุฝน ก็ safe ครับ8 เมตรแล้วก็ ไม่รอดแน่นอนครับคืนนี้โดนฝนแน่นอน นะครับ สักครู่ครับ
บอกว่าเปลี่ยนเลยมันต้องยก พอเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวยก นั่นละ เอา ยก เอาไปพุทธ เดี๋ยวให้มันลง ดันกลางดันกลาง ตื่นเว้ย
ผมมาแล้วครับ ก่อนเบลเลอร์เลยครับฝั่งนู้น รอดไม่รอดครับ เย็นนี้รู้กัน
เดี๋ยวก็รู้
เย็นนี้รู้กันครับ
เอาเพื่อไว้ก่อนเพื่อไว้ก่อน เดี๋ยวไป ไปใช้ก็ไว้วะแล้วแต่สิยกไทย ยกล่าง
มาแน่นอนครับ ลมมาแล้ว ลมฝนมาแล้วนะครับ จะตกตอน 4 โมงเย็นครับ คาดว่า ต่อสายครับตอนนี้ ต่อสาย ทุกอย่าง เหมือนจะรอดแล้วครับวันนี้ เหมือนฝนจะไปแล้ว ครับ ก็ประมาณ 80% แล้วครับ แท่นฉายก็เรียบร้อยแล้วครับ กันฝนเรียบร้อย พนักงานกำลัง ต่อสายไฟครับ
บอลลำเพื่อนเป็นบ่เนาะผู้บ่าวผู้สาวกาฬสินธุ์พี่น้อง ขอเอวเนี่ยผู้สาวผู้บ่าวเมืองน้ำดำ ข้างหลังไหวบ่เนาะข้างหลังเนาะ ทีมเจ้าภาพสู่ตายนะวันนี้ทีมเจ้าภาพสู่ตาย สู้เขาสู้เขาครับ น้องเขียวว่าบ่มือนี้น้องเขียวว่าบ่ พอแล้ว ผู้ใดพ่อในฟ้อนฟ้าลุกขึ้นฟ้อนครับพี่น้องครับ จากใจ ปากบางๆเขาคงสิจูบเพิดคืนนอนเคียงรวมหอเขาคงเชยชมหวานชื่นคิดแล้วกลับ คิดนำเด้อจู เหลือใจแห่งลายเขาเคยบายมือสิถือเขาสุน ได้แค่เสียดายก็อายแห่งคิดแห่งสุดแต่ก็ขอบคุณก่อนไปให้ เป็นรางวัล จังไม่เจอแม่ห่างจังเป็นตา ลอยคันนาอายุอาไว้แล้วไม่เกิน22หน้าตาท่าทางประเทศแถมมีเสน่ห์เป็นน้องเจ้าของเดิมเคยครอบครองเขาปล่อยให้น้องมาได้คุยกันเจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้
กำลังขึ้นจอครับ ขึ้นจอก็ถอดไฟ 220 ออกก่อนนะครับ ป้องกันมันช็อต ป้องกันช็อตลงโคม ก็ถอดไฟนี้ออกก่อน ให้พนักงานขึ้นจอผมก็ตั้งแสงเลย เพราะว่าวันนี้ ลมแรงครับ ลมแรงก็เลยต้องขึ้นจอดึกหน่อย ปกติก็จะขึ้นตอนหัวค่ำแล้วก็เสร็จเลย อันนี้ผมก็ตั้งแสงไปด้วย ให้พนักงานขึ้นจอไปด้วยนะครับ
แฟนฝากไว้ทั่วแดนขอเป็นแฟนสักคน เสียงจากหมอลำคนจน ที่ต้องดิ้นรนขายเสียงเลี้ยงตัว ครอบครัวผมมันยากจน จึงต้องจำทนเป็นหมอลำพเนจร จากบ้านไร้ที่หลับนอน จึงมากล่อมเป็นกลอนวอนแฟนเห็นใจ จำเอาไว้เป็นแรงใจสักวันจำเอาไว้ ไอ้หน้าไหนมาทำร้ายเพื่อนกู มันต้องเจอกับกู
วิชาคงกระพันที่ข้ามอบให้เองไว้ ยังดีอยู่ไหม ยังอยู่ดีขอรับท่านครู มึงเหนียวนะใช่ไหมคุณ เมื่อเวลามันมาถึง ทุกอย่างมีเสื่อมลง ไม่มีสิ่งใดคงกระพันตลอดไป